อ่ะอืมวางตรงนี้เลย ช่วยเรียกลูกค้าหน่อยนะ เปิดร้านวันแรก ขอให้เฮงเฮงรวยรวยได้ลูกค้าใจดี สายรวยสายเปย์โอมเพียงหาเงินขวัญถุงเงินขวัญถุง เปิดร้านเลย เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วจ้า ร้านขายเสื้อผ้าสุดหรูเปิดใหม่เปิดแล้วจ้า
เฮ้ยเย็นนี้มีนัดดินเนอร์ คุณแม่บอกให้หาชุดสวยๆใส่ แล้วชุดนี้มันไม่สวยตรงไหน สีสันสวยงามท้องฟ้า แล้วแถวนี้เราจะไปหาซื้อเสื้อผ้าได้ที่ไหนเนี่ย อะ นั่นไง ร้านนั้นขายเสื้อพอดีเลย ไปดูดีกว่า
ลูกค้าสายเปย์ลูกค้ารวยรวยลูกค้าไฮโซ ฮ่า ฮะ
เออเออ
ตายเด็กมอมแมมที่ไหนเนี่ยอย่าจับอย่าจับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปล่อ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 ยนี่ของซื้อของขายมือเลอะเลอะเทอะเดี๋ยวทำของฉันพังหมดดำปิดปีใครจะมาซื้อล่ะ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ เออคุณพี่คะ
อะไรอะไรขายอะไรทอฟฟี่ไม่เอาข้าวเกรียบไม่เอาบวยเค็มไม่เอาฉันไม่ซื้อเลยทั้งนั้นแหละไปไปไปขวางหน้าร้าน
หนูมาซื้อของค่ะ ไม่ได้จะมาขาย
ฮะ มาซื้อของตายแล้วนี่สภาพลูกค้าคนแรกของฉันเหรอเนี่ย
ถูกต้องค่ะเซอร์ไพรส์
เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะถอดรองเท้ากันนะอย่ามาเหยียบพรมฉันนะ เชิญจ้าจะซื้ออะไรล่ะ
ฮึม อู้ตัง
เฮ้ยในตังฉันเงินขวัญถุงห้ามจับโอ้ ตายน่ากลัวจริงๆเลยเด็กเด็กคนนี้
โอ้โห ของเยอะจัง มาร้านนี้ร้านเดียวคงจะซื้อได้ครบ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นลองได้ไหมคะ
ลองได้ลองได้แต่หยิบทีละอันนะจะเอาอะไรจ๊ะอันเนี้ยต้มหูอันเนี้ยสร้อยข้อมือ
สวยดี
อืมกำไลนี้จะใหญ่ไปหน่อยนะมือแค่เนี้ยใส่ไม่ได้หรอกเอาอันนี้ไหมล่ะเนี่ยเล็กๆเนี่ยไม่แพงด้วยนะถูกๆเธอซื้อได้เหรอล่ะ
เท่าไหร่เหรอคะ
อันเนี้ยเซลล์อยู่ยี่สิบบาท
อืม ถูกมากเลยอะค่ะ
จ้าเอาไหม
เอาดีกว่า
อ่ะโอเคงั้นยี่สิบบาทมาแล้วเชิญเอาไปได้เลยจ้า
ฮะ เดี๋ยวจะซื้ออีกค่ะ
นี่จะมาอยากซื้ออะไรอีกหน้าตาซอมซ้อยอย่างเธออะไม่มีตังค์มาซื้อของแล้วฉันหรอกอยู่ก็เกะกะเปล่าๆจับนั่นจับนี่เดี๋ยวฉันต้องมาแต่งร้านใหม่อันเนี้ยยี่สิบบาทแล้วเอาไปให้มันจบๆเถอะไป
อ้าวโหพูดจาใจร้ายที่สุด
หืมฉันนะพูดความจริงฉันไม่ได้พูดใจร้าย
โอ้ my god พูดจาทำร้ายจิตใจหนูมากเลยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นอยากได้อะไรอีกรีบๆเลือกปะ
หนูอะต้องไปซื้อชุดเพื่อไปดินเนอร์เย็นนี้
โอ้โหดินเนอร์เลยเหรอแล้วเจ้าชุดแบบไหนอะเสื้อผ้าหลานฉันอะถูกสุดมีนะห้าสิบบาทแต่เป็นของมือสองอะได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะพี่ คุณแม่บอกว่าให้ไปแต่งตัวดีสุดๆ เพราะว่าต้องไปเจอเพื่อนคุณแม่ค่ะ
โอ้โหไฮโซซะด้วยต้องไปเจอเพื่อนคุณแม่เฮ้ย เด็กนี่เพ้อปะเนี่ยฉันว่าร้านฉันอะไม่มีเสื้อผ้าให้เธอซื้อได้หรอกไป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 หาร้านอื่นไป
ก็ได้ค่ะ หนูไปร้านอื่นก็ได้ หนูขนสงสัยหนูขนเงินมาน้อยเกินไป ทั้งหมดนี่ของพี่แล้วนะคะ หนูต้องหอบเงินน้อยๆของหนูไปซื้อของร้านอื่นแล้วค่ะ
โอ้ my god ทำไมเงินเยอะอย่างนี้ ทำไมคุณหนูรวยขนาดนี้ล่ะคะ
เพราะว่าหนูเป็นประธานบริษัทค่ะ เอ้ย เป็น เป็นลูกของประธานบริษัทค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว คุณพี่อ่ะมีตาหามีแววไหมดูไม่ออกเลยว่าคุณหนูเป็นลูกประธานบริษัท ตายทำไมพี่ตาถั่วขนาดนี้ จริงๆก็น่าจะรู้นะเนี่ย ผิวพรรณดีขนาดนี้ หน้าตาสวยอิ่มเอิบขนาดนี้ แก้มแดงเรื่องอย่างนี้ต้องกินแต่ของดีๆแน่ๆเลย พี่ขอโทษนะคะ คุณหนู เดี๋ยวช่วยเก็บเงินก่อนนะคะ แล้วก็เลือกของได้ตามสบายเลยค่ะ ทีนี้คุณหนูต้องการเสื้อผ้าสไตล์ไหนคะ พี่ช่วยเลือกให้ได้นะคะ เอาเงินไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ ร้านคุณพี่มีกล้องวงจรปิดคุณพี่ไม่ทำอะไรค่ะ
หนูเก็บเงินไว้เองได้ค่ะ
ทีนี้บอกคุณพี่มาค่ะว่าจะไปดินเนอร์อยากแต่งตัวสไตล์ไหน ดินเนอร์อาหารอะไรคะ ไทยจีนญี่ปุ่นยุโรปคะ
ดินเนอร์แนวยุโรปค่ะ ขอชุดหรูๆจัดเต็มเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ร้านคุณพี่นะคะ มีชุดหรูๆเพียบมาค่ะมา ชุดหรูๆนะคะ ชุดนี้ก็ดีนะคะ นี่คุณหนูสไตล์ฝรั่งเศสเลยค่ะ ไฮโซสุดๆนะคะ หรือว่าถ้าชอบแนวโทนสีฟ้าก็ต้องแบบนี้ค่ะ อ่าหรือว่าถ้าเป็นคนแบบขี้ร้อนหน่อยขี้รำคาญ อยากโชว์เรียวแขนสวยๆนะคะ ก็ต้องตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะแบบแต่งหัวใจ เล็กๆเต็มชุดเลยนะคะ ปกสไตล์ทหารเรือ อันนี้ก็สวยนะคะ
โอ้โห สวยทุกชุดเลย อยากได้ไม่มีแขนนะคะ แต่ว่าเป็นสีชมพูได้ไหมคะ
ไม่มีแขนสีชมพู นี่เลย ชุดนี้เลยค่ะ ตรงสเปคเลยไหมคะ
ตรงเลยค่ะ
งั้นเอาชุดนี้เลยไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยงั้นเราได้เสื้อแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณหนูอ่ะอยากจะให้ดูหรูไฮโซขึ้นนะคะ อาจจะเพิ่มผ้าพันคอ หรือหมวกก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องมีกระเป๋าถือติดมือด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เมืองไทยร้อนๆ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดอยากให้ไฮโซถูกใจคุณแม่ต้องครบชุดค่ะ เดี๋ยวคุณพี่ช่วยดูให้ไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนนี้เราได้เสื้อแล้วนะคะสำหรับผ้าพันคอนะคะ ที่เข้ากับชุดนี้นะ คุณพี่ว่านะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะ ชมพูขาวอ๋อเข้าสุดๆ หรือถ้าอยากจะตัดว่าสีชมพูเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีขาวล้วน ลูกไม้ ไม่หนามากเหมาะกับอากาศเมืองไทยอุ้ยอันนี้สวยนะคะ พี่คุณพี่มีอยู่สองเส้น ถ้าซื้อสองเส้นไปเลยก็จะได้ผ้าพันคอหนาหน่อยหรูหราไฮโซค่ะ เดี๋ยวคุณน้องอ่ะเปลี่ยนชุดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณพี่อ่ะจะจัดการทำผมทำเผ้าแต่งหน้าสวยสุด แล้วก็มาตัดสินใจกับผ้าพันคออีกทีก็ได้นะคะ อีกผืนหนึ่งค่ะ อันนี้ค่ะ ให้เลือกสามผืนเลยค่ะ ผืนนี้เป็นสีชมพูขนขน
อื อันนี้สวยมากเลยค่ะฉันชอบ
ชอบอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ค่ะงั้นตอนนี้เราได้ชุดผ้าพันคอแล้วนะสองอันนี้คุณพี่ก็ยังเอาไว้ให้เลือกนะคะเลือกได้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะช่วย complete look ได้ดีมากคืออันนี้ค่ะหมวกเบเล่ทรงคุณหนู
สวยมากเลยค่ะนี้
สวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะหมวกอีกชิ้นนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณพี่จะแต่งตัวให้สวยสดงดงามแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกเครื่องประดับกับกระเป๋ากันนะคะ
ค่ะ
มาค่ะคุณพี่มีห้องลองให้ค่ะนี่แหละค่ะห้องลองอเนกประสงค์ของคุณพี่ค่ะเชิญเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะคะ
หนูคิดว่าหนูไม่ลองดีกว่า
ไม่ลองไม่ได้ค่ะจะออกจากร้านพี่ต้องใส่ให้มันดีแล้วสวยถูกใจ
ดูสิคะมันใส
อ๋ออันนี้มองจากข้างนอกเข้าไปใส่แต่มองจากข้างในออกมาไม่เห็นค่ะ
ไม่เอา
ไม่ต้องกลัวนะคะยังไงคุณน้องก็ไม่เห็นคุณพี่ค่ะเชิญเลยค่ะ
งั้นหนูเข้าไปเปลี่ยนเสื้อเลยนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะชุดค่ะ
ว้า
ชุดค่ะ
นี่ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้สวยมากเลยค่ะชุดนี้นี่สร้างมาเพื่อคุณหนูเลยนะเนี่ยชุดได้เจอเจ้าของแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็เหลือทำผมทำเผ้าซะหน่อยนะคะ
ค่ะ
พันผ้าพันคอค่ะพันผ้าพันคอ ว่าเข้ากันไหมถ้าเกิดเข้าก็เอาผืนนี้เลยหรือว่าจะลองสีขาวอยากได้สีไหนคะ
อยากได้สีนี้ค่ะเพราะมีสีขาวด้วย
ได้เลยค่ะงั้นผ้าพันคอเป็นผืนนี้นะคะ
ค่ะ
เลือกเครื่องประดับได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ทำผมให้ก่อนนะคะ
เครื่องประดับสวยๆเยอะแยะเลยจะเอาอะไรดีนะ
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยคุณหนูคะหวีผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
หนึ่งปีที่แล้วค่ะ
โอ้ยตายแล้วไม่ได้นะคะมันติดกันเนี่ยโอ้โห มีเห่าไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณพี่เอาหวีเสนียดหวีไข่เห่าให้นะคะคุณหนูเป็นลูกประธานบริษัทอะต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ
แม่ก็บอกเหมือนกันค่ะแต่หนูไม่ชอบ
งั้นมาเป็นลูกค้าประจำร้านพี่นะคะเดี๋ยวคุณพี่เนี่ยจะช่วยดูแลให้สวยสดงดงามเองดูสิผมก็สวยนะเนี่ยปล่อยให้เหนียวหนึบได้ยังไงคะ
ว้าว อันนี้สวยจัง
เลือกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ติดผมให้เลย
ติดยังไงนะคะกิฟหนูไม่เคยเห็นกิฟมาก่อนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ติดให้ค่ะขอแค่คุณหนูเลือกกิฟมาค่ะ
ลิปสติก
ใจเย็นนะคะเดี๋ยวคุณพี่แต่งหน้าให้ค่ะ
อ่ะ
อย่ากินลิปสติกคุณพี่นะคะ
ค่ะ
เล็งกระเป๋าไว้เผื่อๆก็ได้นะคะว่าสนใจใบไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวทำผมเสร็จแล้วหยิบกระเป๋าจะได้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยวคุณพี่จะได้คิดตังค่ะ
โอ้โหกระเป๋ามีให้เลือกเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะถ้าชอบหลายใบก็ซื้อหลายใบได้นะคะไว้ใช้วันอื่นค่ะคุณหนูคะกิฟได้หรือยังคะที่เลือกอะค่ะ
ได้แล้วค่ะ
อันไหนคะ
ฮะหาย
นี่กิฟหายเหรอคะเอากี่อันดีคะคุณหนู
หนึ่งอันดีสิคะ
อันเดียวเหรอคะคือว่าคนเราอะติดกิฟหลายๆอันได้นะคะนี่ติดกับหมวกโอ้สวยสวย
ทำไม
นี่อันนี้ด้วยไหมคะนี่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  เราต้อง
ช่วยหนูด้วย
ทำอะไรคะผมม้าพังม้าแตกเดี๋ยวพี่จัดการให้ติดไปเลยค่ะสองตัวค่ะคุณหนูตัวเดียวมันเบาไปค่ะนี่
ผมมาแตกค่ะ
คุณหนูคุณพี่ทำให้หันมาค่ะหันมากำไรซะหน่อยกำไรซะหน่อย
ได้ไหมคะ
โอ้ได้อยู่ค่ะได้อยู่ใส่เลยค่ะ นี่ค่ะเข้ากับที่มีอยู่ดูสิเป็นเพชรด้วยมีเพชรเพชรเม็ดโตนี่ค่ะ แต่งหน้ากันดีกว่าค่ะมาพี่ขอเช็ดหน้าให้หน่อยนะคะไปตกอะไรมาคะทำไมหน้าเหลืองๆคะเนี่ย
ก็ไปเล่นเล่นดินเล่นทรายค่ะ
เล่นดินเล่นทรายอุ้ยตายอุ้ยตายตายตายดูสิคะเช็ดแล้วโอ้โหผิวพรรณดีขึ้นเป็นกองนะคะเนี่ยหวีผมมาลงมานิดนิดลิปสติกลิปสติก
หนูตายแล้วค่ะ
หนูทาแล้วเหรอคะอีกนิดค่ะเบาไปค่ะแล้วเดี๋ยวซื้อไปเลยนะคะแท่งเนี้ยก่อนเข้างานดินเนอร์ก็ถ่ายสักรอบนะคะ โอ้โห สวยยังกับคนละคนตอนเข้ามาเหมือนยาจกออกไปนี่แบบว่านางฟ้าชัดๆอ่ะกระเป๋าค่ะคุณหนู
โอ้กระเป๋ากาแล็กซี่ อืมอันนี้สวยนะคะเนี่ย
ค่ะได้ค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะมาส่งตรงจากมิลานเลยนะคะกระเป๋าใบนี้ราคาเบามากเลยค่ะแสนสองค่ะ
ฮะแสนสองปกติหนูใช้แต่ถุงกระดาษนะคะ
ถุงกระดาษก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมค่ะแต่ถ้าเกิดคุณหนูอยากไปงานปาร์ตี้สุดหรูเพื่อดินเนอร์กับคุณแม่และเพื่อนเนี่ยแนะนำให้มีกระเป๋าถือสวยๆสักใบนะคะซื้อร้านพี่ราคาดีที่สุดแล้วนอกจากจะถือกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบนี้ได้นะคะข้างในพี่มีสายยาวให้ค่ะทำเป็นสายสะพายยาวได้
นะคะ
แต่ว่าชุดลุควันนี้พี่แนะนำให้ถือน่ารักกว่าค่ะเพราะว่าเรามีผ้าพันคอแล้วนะคะ
โอ้โหมาร้านคุณพี่นี่ดีจังเลย
มาบ่อยๆได้เลยนะคะไม่มีงานไปที่ไหนก็มานั่งเล่นกับคุณพี่ได้นะคะเสื้อผ้าเนี่ยพี่ขายทุกวันค่ะมาซื้อกันบ่อยๆเป็นลูกค้าประจำคุณพี่นะคะคุณหนู
ค่ะ
มามามาค่ะขอพี่ดู complete look หน่อยนะคะว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงโอ้โห สวยหรูไฮโซสุดๆพี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่จะลง ไอ จี ร้านโปรโมทร้านค่ะคุณหนูสวยขนาดนี้ขอพี่ต้องขายดีแน่นอนโพสท่าเลยค่ะ one two three four อ่ะ one two three four ขอหน้าแบบโอ้ โอ้โอ้ใหญ่ไปลูกโอ้เบาๆโอ้เบาโอ้ โอ้ ตาโตโตจือปากเบาๆอู้ อู้ โอ้โหสวยอุ้ยคุณหนูมาเป็นนางแบบร้านพี่ดีกว่า นอกจากเป็นลูกค้าประจำแล้วมาเป็นนางแบบให้พี่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวพี่แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ตัวละสามบาท เยอะไปเหรอคะงั้นพี่ให้ตัวละสองบาท
สามบาท
เอาสามบาทก็ได้ค่ะแล้วมาทำงานร้านคุณพี่นะคะแล้วก็ช้อปปิ้งร้านคุณพี่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็ได้เวลาจ่ายตังค์เท่าไหร่คะทั้งหมดนี่
อ๋อคิดเงินค่ะคิดเงินคิดเงินมามามาค่าชุดนะคะบวกค่าหมวกนะคะบวกค่ากิฟต์นะคะแล้วก็มีอะไรอีกผ้าพันคอ แล้วก็มีกระเป๋านะคะลิปสติกโอ้ยไม่มากไม่มายค่ะทั้งหมดนี้นะคะสองแสนห้าค่ะคุณหนู
โอ้โห จิ๊บจิ๊บนี่เลยค่ะ
คุณหนู ทำไมถึงได้ทำกับเงินแบบนี้สองแสนห้านี่ปึงละแสนใช่ไหมคะปึงละแสนก็มาสามปึงค่ะแล้วเดี๋ยวทอนไปครึ่งนึง
เอาไปสี่ปึ้งเลยค่ะไม่ต้องทอนหนูไปแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิคะให้พี่มาสี่ปึงเลยใช่ไหมคะอีกหกปึงคุณหนูก็ต้องเอากลับไปสิคะโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหนู
คะ
โอ้ดินเน่อร์ให้อร่อยมีความสุขนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
โห วันแรกขายดีสุดๆเจอลูกค้าไฮโซสายเปย์โอ้ยขายดีตลอดไปขายดีตลอดไปเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ